สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับลัคนาเมถุนก็เข้ามาฟังค่ะ ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นราศีเมถุน คนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก็ขอให้ฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ ส่วนคนที่ มีปัญหาอยู่นะคะ อย่าเอาคลิปนี้ไปตัดสินปัญหาของคุณนะคะ แต่ถ้าจะเอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางในการแก้ไข ก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ เรามาฟังกันดีกว่าว่าชาวเมถุนความรักคุณเป็นเช่นไร เดี๋ยวขอ ห้าใบนะคะ ดูอดีตให้กับชาวเมถุนค่ะ The High Priestess นะคะ เก้าไม้เท้า เก้าดาบ The Empress The Emperor นะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะ ก็ตัวคุณนะชาวเมถุน ตัวคุณเอง อาจจะรู้สึกว่า เป็นคนที่ เดาเดาใจยากเหมือนกันค่ะ คุณเป็นคนที่ คุณนะรู้สึกในตอนนั้นนะคุณรู้สึกว่ามันมีความไม่ชัดเจนในความรัก ความรักของคุณเป็นเช่นไร ความรักของคุณมันอาจจะมีมือที่สามเข้ามาณตอนนั้นนะคะ อดีตที่ผ่านมา แล้ว คุณได้ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ หรือเขาคนนั้นนะไม่ชัดเจนกับคุณ ความรู้สึกของคุณนะคะ ในตอนนั้น มันมีการแอบมองแอบส่องแอบสืบถาม คุณจะรู้ข่าวคราวของ คุณอยากรู้ข่าวคราวของเขาคนนั้นด้วย นะคะ มันมีการตามการติดการเช็ค คุณอยากให้ความสัมพันธ์ ในครั้งนั้นน่ะ เป็นในแบบที่คุณต้องการมากๆ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะห้ามให้เขา ไม่นอกใจคุณ คุณห้ามไม่ได้ คุณรู้สึกอึดอัดในความรัก นะคะ แล้วบางทีอ่ะ คุณมองเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ที่คุณจะไปต่อกับคนคนนั้น นะคะ มัน มันอยากจะสันโดษอ่ะ มันอยากจะอยู่คนเดียว มันอยากจะอยู่เงียบๆ รักในการสันโดษ นะคะ แล้วก็มันมีการที่จะตัดสินใจอะที่ จะไปต่อในความรัก ในแบบไหน คุณคิดวิเคราะห์ เรื่องราวเหล่านั้นมาดีแล้วอะค่ะ ชาวเมถุนนะคะ แล้ว เหมือนกับคุณได้อยู่กับตัวเอง ได้ศึกษาได้ดูใจตัวเอง ได้ถามตัวเองอยู่หลายครั้งว่า คุณจะไปต่อความรักนี้ดีไหม คุณจะไปตามหาความรักอีกไหม คุณได้คำตอบตรงนั้นว่าคุณขออยู่ เงียบๆ อยู่ในแบบของคุณ อยู่ในโหมดโสดอะค่ะ คนไหนที่อยู่ในโหมดโสดนะตอนนี้ก็คือตรงนั้นแหละค่ะ คือตัวคุณ ไพ่ใบนี้บอกมาบอกว่ามันเป็นของคุณเลย คุณมีความโสดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวขอไพ่ขยายห้าใบนะคะ ให้กับชาวเมถุน ห้าไม้เท้า The Chariot อัศวินไม้เท้า เจ็ดดาบ สิบดาบ อืม ก็มันมีเรื่องวุ่นวาย เรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะ มันเป็นเรื่องของคนรอบข้างด้วย อาจจะเป็นครอบครัวคุณด้วยไหม ครอบครัวเขาไหม ที่ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้ ญาติพี่น้องก็ได้ เพื่อนที่ทำงานก็ได้ ที่มองว่า มัน มัน มันแบบ มันมายุ่งเกี่ยวกับความรักตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นที่บ้านของคุณของเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบ หรือว่าเข้ามาเกี่ยวพัน เข้ามาทำให้คุณสองคน ไม่สบายใจอ่ะ มันมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะ มันมีความรักนะ แต่ว่ามันมีเรื่องวุ่นวาย เรื่องคนรอบข้างด้วย คุณก็เดินหน้าต่ออะค่ะ คุณก็เดินหน้าต่อไม่ยอมแพ้กับปัญหา สู้จนสุดตัวเลยอะ ความวุ่นวายตรงนั้นมันก็หายไปก็จริง แต่มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่อะ คุณมองเห็นอุปสรรคตรงนั้นนะคะ มองว่ามันไปต่อกันไม่ได้ ในเมื่อเวลาสิบดาบมันตัดสินใจอะไรลงไปแล้วอะ มันเป็นความในใจลึกๆของคุณเลยอะ ที่จะตัดสินใจที่จะจบ จบ จบเรื่องราวตรงนั้น โดนแทงข้างหลังแบบเจ็บปวดอะค่ะ บางคนเดินออกมา จากความสัมพันธ์นี้ด้วยความเจ็บปวด รักก็รัก อยากจะเลิกก็อยาก แล้วก็ต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะยืดเยื้อ เรื่องราวมันจะยืดเยื้อไปกันใหญ่ นะคะ เพราะว่าใจมัน มันไม่ได้ มันเหนื่อย เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากๆ มันไปต่อไม่ไหวนะคะ ใครที่มองหาสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตน่ะ บางทีคุณต้องคิดรอบด้านคิดเยอะ จนบางครั้งชาวเมถุนน่ะ คิดเยอะจนอยากจะเป็นโสดอ่ะ คือไม่ไหวอะการมีคู่ขออยู่เป็นโสดไปสักพักนะคะ คนที่ออกมาจากความรักแล้วก็แสดงความยินดีด้วย คุณก็ยัง ยังรู้สึกว่าเหงาๆนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ วันเวลาผ่านไปก็จะมีคนเข้ามาหาคุณเอง แต่ณตอนนี้ให้คุณเยียวยารักษาจิตใจของคุณก่อนนะคะ หาอะไรทำเพื่อจะฆ่าเวลาหรือตัวคุณเองอาจจะไปมุ่งหวังในเรื่องการเงินการงานอะไรก็ได้ เดี๋ยวขอไพ่สรุปให้คุณหน่อยค่ะห้าดาบ The Tower Wheel of Fortune สามไม้เท้าแล้วก็ The Devil นะคะ ณ ตอนนี้คุณนะ อกหังผิดหวังรักคุดเลิกลาออกจากความสัมพันธ์แย่ๆ เดินออกมาบ้านแตกครอบครัวแตกสลายนะคะ คุณก็ อืม ได้เริ่มต้นใหม่ Wheel of Fortune ได้มาเจอวงจรอีกวงจรหนึ่ง วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นวิถีชีวิตที่มีคนรอบด้านเข้ามาหาคุณ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่มั่นใจในความรักเลยนะคะ เพราะว่าคุณมองว่าคนที่เข้าหาคุณน่ะมันมีหลากหลายมากเหลือเกิน เหมือนคุณจะมองออกกันแหละ ว่าคนที่เข้ามาเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มันก็ได้ The Devil Devil ก็คือความไม่ชัดเจน หรือเขาเข้ามาต้องการร่างกายของคุณ ต้องการเซ็กจากคุณ ต้องการเงินทองหรือหวังผลประโยชน์จากคุณน่ะ มันมีพันธนาการอยู่ตรงนั้นนะคะ ชาวเมถุนบางทียังไม่อยากจะมีความรักแหละ แต่เรื่องเซ็กบางทีมันยังขาดอยู่ประมาณนี้ คุณก็ไปเสาะแสวงหา บางคนก็ซื้อกินน่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ซื้อกินได้ หากินได้ แต่เป็นผู้หญิงก็ลำบากนิดนึงนะคะ ในเรื่องเซ็กตรงนั้นที่จะมาเติมเต็มให้หัวใจของคุณแบบรู้สึกชุ่มชื่น แต่ว่าความรักจริงๆมันยังไม่มีนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณ เขาต้องการผลประโยชน์ตามตอบแทนจากคุณ ต้องการผลประโยชน์จากคุณล้วนๆ ที่คุณกำลังมีอยู่ในใจตอนเนี้ย หรือคนที่เข้ามาในตอนเนี้ย เขาหวังผลประโยชน์ตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูคนที่เข้ามาหาคุณ คู่ของคุณ ใครที่มีคู่อยู่ ใครที่เลิกลากันไป อยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ขอไพ่ให้กับคู่ชาวเมถุนนะคะ Six of Wands, Seven of Wands, The Temperer, The Emperor, Three of Swords สามดาบ สองเหรียญ คู่ของคุณเขาบอกว่าเขาคิดถึง คิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่มีกับคุณนะคะ มันนึกถึงอดีตที่ผ่านมาบางครั้งมันก็รู้สึกเศร้านะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันหนักกับความสัมพันธ์นะคะ มันมีสามดาบ มันมีคนเข้ามา มีมือที่สามเข้ามา เขาก็เจ็บปวดพอๆกับคุณนั่นแหละ แต่เขาก็พยายามนะคะ พยายามที่จะเป็นสองเหรียญ พยายามที่จะ balance หัวใจตัวเอง พยายามที่จะรักษาเยียวยาตัวตัวเองเหมือนกัน เขาก็พยายามประคับประคองนะคะ ความสัมพันธ์ด้วย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดึงมือที่สามเข้ามา อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ชาวเมถุนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือตัวเขาก็ได้ที่ดึงมา แต่ไม่ว่าเขาหรือคุณที่ดึงเข้ามา เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็เสียใจกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ได้ได้เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาด้วย เขาพยายามไม่อยากจะเสียใจตรงนั้น พยายามที่จะลุกขึ้นมาสู้ พยายามที่จะเศร้าให้มันน้อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของเขากันสี่ไม้เท้า สามไม้เท้า King of Wands King of Swords ราชาดาบ สิบถ้วยแล้วก็ หกดาบ ตัวของเขานะคะ ตัวของเขาได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วแหละ ตัวเขาได้ไปทำอะไรที่เขาอยากจะต้องการอะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาพยายามสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ เขาเป็นราชาดาบ เขาชนะด้วยแหละ เขาออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เขาชนะนะคะ มันแล้วเขาก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวของเขา ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะคิดถึงคุณบ้าง เขาบอกว่าเขาได้เคลียร์ เขาได้สะสางเรื่องราวตรงนั้นแล้ว เขาได้ไปทำในสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะคะ เขากลับไปหาครอบครัวของเขาแล้ว เขามีครอบครัวใหม่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว เขาก็นึกถึงคุณอยู่บ้างเป็นบางเวลา แต่ถึงเวลาเขาจะต้องเดินก้าวไปอ่ะ มัน มันจะมานึกถึงแต่ความหลังอดีตไม่ได้ มันต้องไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ สิ่งที่เขาได้พบได้เจอมันก็เป็นประสบการณ์ที่ ที่ทั้งดีทั้งไม่ดีกับคุณมามากแล้ว เป็นทั้งครอบครัวที่ดีแล้วก็ไม่ดีก็เป็นมาแล้วนะคะ ในตอนนี้เขาไปใช้ชีวิตในแบบของเขา เขาไปเริ่มต้นใหม่ เขามีครอบครัวใหม่ ได้ฟังแบบนี้แล้วชาวเมถุนอย่าเสียใจค่ะ เพราะคุณก็เริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันนะคะ บางทีสิ่งที่เขา ได้พบได้เจอ ได้เรียนรู้อะไรกับคุณ มันมีทั้งสิ่งที่น่าประทับใจที่ยากจะลืมนะคะ แล้วก็มีความเจ็บปวดทะเลาะ วิวาทหรือว่ามีการไม่เข้าใจกันก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะ มาเปลี่ยนแปลงเขาได้ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอไพ่สรุปห้าใบให้กับคู่ของชาวเมถุนเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ King of Cups Five of Pentacles Page of Wands The Fool นะคะ แล้วก็ Knight of Wands ตอนนี้เขาลืมอดีตไปแล้วล่ะ ที่เจ็บปวด เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณเขาอภัยไปแล้ว อภัยให้คุณ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันมีเรื่องที่ที่ทำให้เขาจะต้องแบบรับผิดชอบ มีเรื่องอะไรต่างๆ มีภาระอะไรมากมายที่ต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นภาระ ในใจของเขา ครอบครัวของเขา สิ่งที่เขาได้เริ่มต้นก็ได้นะคะ มันได้หันหลังกลับไปมองถึงเรื่องราวเหล่านั้นด้วย ที่ได้เผชิญมาทั้งดีทั้งร้ายนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เขาก็เป็น The Fool อะ เป็นคนที่ยังมีอิสระรักในตัวเอง รักในความเป็นอิสระรักในความเป็นตัวของตัวเอง ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะเหน็ดเหนื่อยบ้าง มันจะน่ากลัวบ้าง เขาก็ต้องไปผจญผจญภัยในแบบของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งได้กลับมาพบมาเจอกันนะ มันอาจจะมีความรู้สึก ที่ดีต่อกันอีกก็ได้ สิ่งที่เคยเลวร้ายมาในอดีตมันมันอาจจะเบาบางลงไปนะคะ เอาละค่ะชาวเมถุนคุณมาดูในชีวิตปัจจุบันคุณ ถ้าคุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณทำตัวเองให้มีความสุขไปแบบนี้แหละ ถ้ายังไม่มีใครที่ แบบว่าถูกอกถูกใจอย่างเงี้ย คุณก็ใช้ชีวิตโสดๆของคุณไปซะให้เต็มที่นะคะ แล้วโชคชะตาเขาก็จะนำพาคนที่เหมาะสมมาให้คุณสักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้ชาวเมถุน ตัวคุณเองคุณจะทำงานคงจะไปมุ่งเน้นเรื่องการทำงานมากกว่า ไปมุ่งเน้นในการเก็บเงินเก็บทองหาเงินหาทองหรือว่าเปลี่ยนชีวิตจากที่ คือลุกจากความโศกเศร้ามาได้นานแล้วแหละ ไปเริ่มต้นใหม่ละ แต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ถ้าทะเลาะกันหรือ มีปัญหากันน่ะ มันก็จะเคลียร์กันได้ นะคะ มันก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างที่ คนสองคนจะต้องพูดคุยกัน แก้ปัญหาด้วยกัน อย่ามาเอามือที่สามนะคะ มาวัดใจของคนอีกคนนึงเลย เพราะแต่ละคนก็มีความดี แล้วก็ความไม่ดีในตัวเอง ถ้าคุณอยากจะประคับประคองความเป็นคู่ของคุณ คุณก็ต้องมองหาข้อดี ของคู่ของคุณ แล้วก็ข้อเสียคุณก็ต้องมองข้ามกันไป มีอะไรก็ลองพูดคุยกันดูนะคะ มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เวลาคุณจะทำอะไร เขาจะทำอะไรต่างคนต่างนึกถึงกันน่ะ มันก็จะไม่มีการปะทะ ไม่มีการ เขาเรียกว่ามัน มันไม่มีการปะทะ มันก็จะมีการแบบยอมๆกันไป นะคะ ดูแลกันให้ดีในวันที่ยังมีลมหายใจ บางคนก็มองว่า ฉันสามารถหาใครก็ได้ หาใครก็ได้ที่จะ มาเป็นคู่ของฉัน มีคนมาจีบฉันเยอะ ฉันก็ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ มันก็ถูกค่ะ แต่ แต่ถ้าตัวคุณเอง คิดจะหาคนใหม่เพื่อจะมาประชดคนเก่า หรืออยากให้ตัวเองลืมคนเก่า ก็ มันก็ดีสำหรับตัวคุณ แต่เมื่อถึงเวลาวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณไปดึงใครคนหนึ่งเข้ามาเพื่อรักษาเยียวยาจิตใจของคุณน่ะ บางทีมันอาจจะใช่แค่เพียงแป๊บเดียวต่อไป เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณก็จะทำให้อีกคนนึงเจ็บนะคะ ชาวเมถุน เอาละค่ะ ชาวเมถุน ในเมื่อบางทีความรักของคุณ คุณตัดสินใจเองได้นะคะ คุณจะไปต่อกับความรักได้ยังไง เดี๋ยวขอไพ่สรุปให้กับชาวเมถุน นะคะ ขอไพ่สรุปให้ชาวเมถุนสามใบ ดูซิว่าตัวคุณเองจะจัดการ สรุปปัญหานี้ได้อย่างไร อืม สี่เหรียญ แปดเหรียญ ห้าไม้เท้า คุณก็ยังจะเก็บ กอดเก็บความรู้สึกดีๆที่มีกับเขาเอาไว้นะคะ ถึงแม้มันจะเกิดปัญหาวุ่นวายอะไรก็ตาม คุณจะก้าวผ่านมันได้ แล้วคุณจะไปโฟกัสในการหาเงินหาทอง เก็บเงินเก็บทอง ประหยัดมัธยัสถ์ ใช้จ่ายอย่างประหยัดมากที่สุด ไปมุ่งเน้นเรื่องการเงินเพื่อให้ตัวเองมีความสุขนะคะ เรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหาคุณก็จะก้าวผ่านมันได้ ขอให้ชาวเมถุนโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ